สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วิดีโอนี้ของเราก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเครื่องบินสายการบินเหมือนเดิมครับ และเราก็ยังอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วยการแสดง ที่สุดแสนจะน่ารักจากบรรดา Pikachu เหล่านี้ คาแรคเตอร์อันโด่งดังจาก Pokemon นั่นเอง เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา เป็นวันแรกของการเปิดตัวเครื่องบินลายใหม่ของสายการบิน ANA หรือว่า All Nippon Airways ครับ ที่มาในลวดลาย Pikachu Jet NH เป็นความร่วมมือระหว่าง ANA กับ The Pokemon Company เปิดตัวเครื่องบินที่อยู่ในธีม Pikachu หรือธีม Pokemon และความพิเศษยิ่งกว่านั้นคือ กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นจุดบินแรกในโลกนะครับที่สายการบิน ANA เลือกจะเปิดตัวเครื่องบินลายใหม่ลายนี้ครับแล้วก็เริ่มต้นการให้บริการในวันนี้เป็นวันแรก
Thank you, Khun Pan, and welcome everyone today. On behalf of ANA, it is my pleasure to have you all here as we make a significant announcement regarding our collaboration with the Pokemon Company under Pokemon Air Adventure brand. ANA's goal is to enrich the lives of our customers through once-in-a-lifetime moments that excite and inspire. This is our ANA new management vision, uniting the world in wonder. The Pikachu Jet NH will provide Thai travelers, families, Pokemon fans, the exclusive opportunity to fly to Japan on their own immersive Pokemon adventure.
เมื่อสักครู่ก็ เป็นคำกล่าวของคุณเซโดะเทราสวะผู้จัดการใหญ่ประจำประเทศไทยของสายการบิน
As you know, today
ANA
is the debut flight
ที่กล่าวถึงความร่วมมือระหว่าง ANA กับ
ANA Pikachu Jet
The Pokemon Company
As Thailand
ซึ่งความร่วมมือนี้ก็จะทำให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเดินทางเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มสีสัน
priority ANA, we decided to bring this first
ระหว่างการเดินทาง
Pikachu Jet NH to Bangkok.
แล้วก็ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของตลาดประเทศไทยนะครับ
And this flight will provide
ที่มีต่อสายการบิน ANA เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสายการบิน ANA นั้นมีเที่ยวบินระหว่างโตเกียวกับกรุงเทพถึง 3 เที่ยวบินต่อวันนะครับให้บริการทั้งที่สนามบินนาริตะและฮาเนดะ และในวันนี้นั้น ANA ได้เลือกกรุงเทพเป็นจุดหมายปลายทางแรกในโลกนะครับที่จะเปิดตัวเครื่องบินลายใหม่ Pikachu Jet NH ลำนี้นะครับก็มีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับของกัปตัน Pikachu กับผู้บริหารของทั้ง ANA ผู้บริหารของ The Pokemon Company แล้วก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของ ANA ที่มาร่วมเปิดตัวเครื่องบิน ลายใหม่ลำนี้ที่กรุงเทพ ไปดูหน้าตาของเครื่องบินลำนี้กันดีกว่านะครับ เครื่องบินลำนี้เนี่ย Pikachu Jet NH เป็น Boeing 787-9 Dreamliner ที่สายการบิน ANA เนี่ย paint ลายพิเศษนะครับ ในลวดลายภายนอกเนี่ยมีคาแรคเตอร์ต่างๆ จาก Pokemon เนี่ยทั้ง Pikachu และผองเพื่อนมากมายนะครับอยู่บนลำตัวเครื่องบิน ซึ่งเที่ยวบินแรกที่ Pikachu Jet NH เครื่องบินลายใหม่ลำนี้นะครับ เริ่มต้นให้บริการคือเที่ยวบิน NH 847 จากสนามบินฮาเนดะที่โตเกียว มายังสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปชมภายในห้องโดยสารของ Boeing 787-9 Pikachu Jet NH ลำนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรตามไปชมกันเลยครับ สายการบิน ANA มีการจัดห้องโดยสารใน Boeing 787-9 เนี่ยอยู่หลายเวอร์ชันครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับที่นำมาทำเป็น Pikachu Jet NH เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่มีที่นั่งทั้งหมด 246 ที่นั่ง เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารส่วนแรกสุดจะเป็นที่นั่งชั้นธุรกิจที่มีทั้งหมด 40 ที่นั่งจัดที่นั่งแบบ 1 2 1 สลับฟันปลา ซึ่งที่นั่งชั้นธุรกิจนั้นทุกที่นั่งจะสามารถเข้าออกทางเดินได้อิสระนะครับ ไม่ต้องข้ามใครเลยทุกที่นั่งติดทางเดินได้หมด ที่นั่งในชั้นธุรกิจนั้นจะมีระยะห่างระหว่างแถวถึง 62 นิ้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็นเตียงนอนราบได้ แล้วก็มีความกว้างของที่นั่ง 21 นิ้ว ที่นั่งชั้นธุรกิจนั้นก็จะมีฟังก์ชันและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายที่พร้อมให้บริการผู้โดยสารที่เดินทาง แต่ว่าใน Pikachu Jet NH เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นการตกแต่งพิเศษนะครับสำหรับในห้องโดยสารชั้นธุรกิจ แต่ว่าถ้าเกิดเราขยับไปด้านหลังที่เป็นห้องโดยสารชั้น Premium Economy แล้วก็ชั้นประหยัดเนี่ยจะมีการตกแต่งพิเศษครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน ตอนนี้พาแวะไปชมห้องน้ำบนเครื่องบินก่อนครับ อันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ในโซนหน้าครับ ถัดจากชั้นธุรกิจมา จะเห็นว่าก็สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีครับ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษ เป็นเอกลักษณ์ของห้องน้ำญี่ปุ่นเลยนะครับ มีการเพิ่มฟังก์ชันการฉีดชำระเข้ามาด้วย ให้รู้ว่านี่คือเครื่องบินของสายการบินญี่ปุ่นแน่ๆ และลวดลายพิเศษบน Pikachu Jet NH ลำนี้ไม่ใช่มองเห็นจากแค่คนที่อยู่ภายนอกนะครับ เรานั่งอยู่ในเครื่องบินก็มองเห็นครับ เพราะว่านี่ครับจากหน้าต่างเครื่องบินมองไปที่เครื่องยนต์เนี่ยก็จะมี Pikachu บินตามเรามาตลอดเวลา และอีกหนึ่งความพิเศษของ Boeing 787 Dreamliner นั่นก็คือ แสงไฟในห้องโดยสารที่ปรับได้หลากหลายรูปแบบมาก แล้วก็หน้าต่างที่สามารถปรับความทึบแสงโปร่งแสงได้หลายระดับเพียงการกดปุ่ม ถัดจากชั้นธุรกิจคือชั้นประหยัดพิเศษหรือว่า Premium Economy ที่มีที่นั่งทั้งหมด 14 ที่นั่งเพียงแค่ 2 แถวนะครับจากที่นั่งแบบ 2 3 2 ที่นั่งในชั้น Premium Economy ก็จะกว้างขวางและสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับ โดยมีระยะห่างระหว่างแถวหรือว่า seat pitch 38 นิ้ว ที่นั่งกว้าง 19.3 นิ้ว และเราก็จะเห็นการตกแต่งพิเศษครับ เช่นที่ผ้ารองศีรษะเนี่ยที่เป็นลายพิเศษสำหรับ Pikachu Jet NH ลำนี้ ถัดมาก็คือที่นั่งชั้นประหยัดนะครับ ซึ่งเป็นที่นั่งที่มีจำนวนมากที่สุดบนเครื่องบินลำนี้ ทั้งหมด 192 ที่นั่งจัดที่นั่งแบบ 333 ที่นั่งชั้นประหยัดบน Boeing 787-9 ในเวอร์ชันนี้ของสายการบิน ANA นั้นจะมีระยะห่างระหว่างแถว 34 นิ้วนะครับ แล้วก็ความกว้าง 17.3 นิ้ว และบน Pikachu Jet NH นั้นจะมีการออกแบบการตกแต่งพิเศษรวมถึงออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่นำมาให้บริการด้วยลวดลายพิเศษในธีม Pikachu Jet NH ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำกระดาษทิชชู่ หรือว่าผ้ารองศีรษะแบบนี้ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ เพลงในห้องโดยสารที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นเพลงธีมพิเศษสำหรับ Pikachu Jet NH ครับ รวมถึงเสียงประกาศเนี่ยบางข้อความจะเป็นเสียง Pikachu ครับ และชุดของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยก็จะมีผ้ากันเปื้อนลายพิเศษที่ให้บริการสำหรับ Pikachu Jet NH โดยเฉพาะเป็นธีมพิเศษสำหรับเครื่องบินลำนี้ และยังมีของที่ระลึกนะครับ หรือว่าสินค้ารายการพิเศษที่ออกแบบโดยความร่วมมือของ ANA กับ The Pokemon Company สำหรับการจำหน่ายบนเที่ยวบินที่ให้บริการโดย Pikachu Jet NH ลำนี้โดยเฉพาะ และนี่ก็คือความพิเศษของ Boeing 787-9 Dreamliner ลำนี้ Pikachu Jet NH ที่สายการบิน ANA นำมาเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ